อาหารเช้าเช้าวันเสาร์นะคะ พอดีวันนี้เด็กๆจะไปบาสเกตบอลนะคะ เมื่อคืนก็เลยตั้งใจซื้อ lunch pack มานะคะ เป็นขนมปังแซนด์วิชค่ะ เหลือสองอันพอดีเลยซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อนะคะ ไส้ไข่ค่ะ เมื่อก่อนมาม่าชอบกินมาก แบบนี้นะคะ เพราะว่ามันสะดวกดีที่ญี่ปุ่นเขาจะมีแบบนี้ขายนะคะ เป็นแซนด์วิช แล้วก็มีไส้ทูน่าไส้อะไรแบบนี้นะคะ ก็ซื้อมาให้เด็กๆทานเช้านี้ก่อนไปเรียนบาสเกตบอลค่ะ ไปบาสเกตแล้วเหรอคะ
ค่ะ
สู้ๆนะครับ บ๊ายบาย โอเค
Snow
เอา
drifting down so soft and slow.
ตอนนี้นะคะเด็กๆไปเรียนบาสกันนะคะ มาม่ากับป๊าป๊าก็เลยมายิมกันนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมาเป็นสมาชิกยิมแล้วออกกำลังกายนะคะ ก็คิดว่าจะมาวิ่งกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ก็จะไปกินนู่นกินนี่กันอีกแล้วนะคะ ก็อย่างน้อยก็ได้มา burn out ออกนิดนึงนะคะ <laughs> ข้างในอาจจะถ่ายไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าเขาแบบมาออกกำลังกายจริงๆอ่ะ ถ้าถ่ายได้ก็จะถ่ายมาฝากนะคะไปวิ่งวิ่งวิ่งกัน
วิ่งวิ่งวิ่ง
<laughs> วิ่งวิ่งวิ่ง เดี๋ยวมาม่าจะเล่นเครื่องนี้นะคะ เน้นพวกสะโพก どうですか？
疲れます。
疲れた。สู้ๆ ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะป๊าป๊ากำลังไปรับเด็กๆเลิกเรียนบาสแล้วนะคะ ส่วนมาม่ากลับมาอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวเตรียมแต่งตัวออกไปหาอะไรกินกันค่ะ ตอนนี้เด็กๆไปซื้อขนมกับข้าวมานะคะ อาหารมา กินรองท้องก่อนค่ะ มีอะไรบ้างครับ
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโกแลตเหรอครับ
くん唐揚げ。
ช็อกโกแลตค่ะ
คาราเกะคุงนะคะ คุณคาราเกะของลอสันนะคะ แวะที่ลอสันค่ะ อืม ขอบคุณครับ
ไม่
อร่อย
หลังจากที่ทานอะไรรองท้องที่ร้านสะดวกซื้อแล้วป๊าป๊าก็ไปซื้อของนะคะ เสร็จแล้วก็ขับรถพาพวกเรามาทานข้าวค่ะ ร้านนี้ก็อยู่ห่างจากบ้านไม่ไกลมากนักนะคะ แต่พวกเราเพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกค่ะ รู้สึกว่าจะเป็นร้านเก่าแก่ด้วย แต่ว่าลองทานแล้วก็รสชาติยังไม่ประทับใจแบบเต็มที่เท่าไหร่นะคะ
乾杯
乾杯。乾杯しよう。みんな、僕の力を協力を。
เอ้าไม่ทำเหรอครับลูก
違う。
ยังไม่ทำเหรอครับ
ครับ
ทำไมครับ
ไม่มีตังค์ครับ
ไม่มีตังค์ <laughs> เราไม่ขอเหรอ
ขอตังค์หน่อยครับ間違えた。
ไหว้สวยๆก่อนครับ ไหว้สวยๆ
ครับครับ
<laughs>
二人で合わせーの。
ชอบมากกินเคชิ
せーの。
ありがとう。あー、ダメだ。ダメだ。パンちゃん。
なんで俺が持たない
ไหนดูซิป่ะป่ะ ทำไมดำไม่ได้ดำไม่ได้
と持ってるやつが出たから。
อ๋อ เป็นตัวที่เขามีอยู่แล้ว
どうするかかわいい。
ต้องให้ป้าป้าทำหรือเปล่า บอส บอส
あー、ダメだ。
ตัวซ้ำเหรอครับ ซ้ำกันครับ
สำคัญมากครับ
ซ้ำมากเลยเหรอ
อะไรคะ
ซ้ำไหมครับลูก
สามครับ
ซ้ำเหรอครับ ไหนมาม่าดูสิ
สามเดียวครับ
อันนี้มีแล้วเหรอครับ
ครับมีเดียวครับ
มีแล้วเหรอ ทำใหม่ไหม เอาใหม่ไหม
これ何、青でもいいの？
うん、青でも。
ทำใหม่ไหมครับลูก
青じゃないとダメだよ。
อ่ะ ดีใจใหญ่เลย ป้าป้าก็ชอบเล่นนะคะ ก็เลยพาลูกเล่นเนี่ย ได้ไหม
せい。
ไม่ได้ อ่ะดูหน้า <laughs> แล้วมันทำยังไงได้ครับลูก แปะเหรอ แปะอันนี้ได้เหรอครับ ทำยังไงให้มาม่าดูสิ อ๋อ เป็นตัวแบบดูดกระจกนะคะ ทำสิ แล้วยังไงครับ ไม่
人はやる？
パパ、パパ、やるならさ、
ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ มาม่าก็มาซื้อของที่อีออน แล้วเด็กๆก็ขอมาเล่นที่เกมเซ็นเตอร์มาคีบของเล่นกันค่ะ ปกติบ้านเราจะคีบกันไม่ค่อยได้นะคะ แต่วันนี้คีบได้หลายตัวเลย เด็กๆก็ดีใจกันใหญ่เลยค่ะ
Oh, the lilac snow drifting down so soft and slow outside my window.
ตอนนี้มาซื้อของที่ซูเปอร์ในอีออนนะคะ เดี๋ยวนี้เขาจะมีระบบแบบว่า เป็นให้เราแบบสแกนบาร์โค้ดเองนะคะ ซื้อของอะไรก็สแกนตรงนี้แล้วก็ไปแบบว่าคิดเงินที่แคชเชียร์ได้เลย แบบว่าเราคิดอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวตอนนี้ป้าป้ากำลังไปเอาสมาร์ทโฟนของอีออนอยู่ค่ะ เอามาแล้ว ขอบคุณค่ะ
あ
เขาจะมีที่วางสมาร์ทโฟนของ อีออน นะคะ แล้วก็เราก็เวลาเราจะเริ่มเราก็กดตรงนี้นะคะ Start
Red
แล้วเวลาเราจะเอาสินค้าอะไรเราก็กดสแกนนะคะ แล้วก็เอาสินค้ามาสแกนบาร์โค้ดแล้วก็ใส่ไปในตะกร้าได้เลย อันนี้มันก็เป็นการแบบทดสอบความซื่อสัตย์ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ของคนญี่ปุ่นเขาอาจจะไว้ใจกันมากจนไม่คิดว่าจะมีคนจะโกงนะคะ ก็เลยทำระบบนี้ขึ้นมาให้เราทุกคนสามารถสแกนสินค้าได้เองนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นประตูทางเข้าอีออนนะคะ เขาก็จะมี เป็นเลจิโกตรงนี้นะคะ เตรียมไว้ให้เรานะคะ เป็นสมาร์ทโฟนสำหรับสแกนได้แบบนี้นะคะ หลังจากกลับจากอีออนนะคะ มาม่าก็มาเตรียมทำ obento ไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้เด็กๆจะมีแข่งบาสเกตบอลนะคะ แล้วก็จะต้องออกจากบ้านตั้งแต่เช้าด้วย อะไรที่ทำเตรียมไว้ได้เนี่ยก็มาม่าจะทำไว้ตั้งแต่กลางคืนเลยนะคะ obento พรุ่งนี้จะเป็น obento ยากิโซบะค่ะ ก็ผัดเตรียมเอาไว้ แล้วก็เก็บแช่ตู้เย็น พอตอนเช้าก็นำออกมาอุ่น แล้วก็จับลงกล่องได้เลย ตอนเช้าจะได้ไม่ยุ่งนะคะ เพื่อความอร่อยนะคะ มาม่าจะใส่ผงปลาแห้งลงไป ทั้งแบบเป็นผงป่นๆ แล้วก็แบบที่ใช้โรยหน้าด้วยนะคะ ใช้ผัดลงไปด้วยเนี่ยจะช่วยเพิ่มความหอม ทำให้รสชาติอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ ใครที่อยากทำอาหารญี่ปุ่นง่ายๆทานเองที่บ้านนะคะ ตอนนี้มาม่ามีคลาสเรียนสอนทำอาหารญี่ปุ่นออนไลน์ถึง ห้า คลาสแล้วค่ะ รับรองว่าเป็นวิธีการทำที่ง่ายๆ เมนูที่น่าทานอร่อยแล้วก็หน้าตาดูดีนะคะ ใครสนใจก็สมัครเรียนได้ที่ ไลน์ แอท นากาชิมะ ดอท โฮม ค่ะ ใครที่อยากตัดคลิปน่ารักน่ารักได้แบบคลิปของบ้านนากาชิมะนะคะ ตอนนี้มาม่าก็เปิดคลาสสอนตัดต่อง่ายๆ น่ารักน่ารักแบบสไตล์ของบ้านนากาชิมะแล้วค่ะ สอนเป็นคลิปไลฟ์สดนะคะ ทั้งหมด แปด ครั้ง ตอนนี้คลิปสามารถดูแล้วก็เรียนได้ทันทีเลยนะคะ สมัครครั้งเดียวสามารถดูได้ตลอดชีวิต คลาสเรียนไม่มีวันหมดอายุค่ะ สมัครได้ที่เดียวกันเลยนะคะ ที่ ไลน์ แอท นากาชิมะ ดอท โฮม ค่ะ โปรราคาดีแล้วก็มีแถมแบบนี้นะคะ มาม่าให้แค่ภายในเดือนมกราคมนี้เท่านั้นค่ะ ใครที่อยากจะเพิ่มทักษะเรื่องการตัดต่อของตัวเอง ก็รีบไปสมัครกันนะคะ นี่ก็เป็น obento แบบง่ายๆนะคะ ยากิโซบะทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ แล้วก็เช้ามาก็อุ่น แล้วก็ราดโรยผงอะไรต่างๆนะคะ มายองเนสบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ข้าวนะคะ ปั้นข้าวไปให้คนละก้อน แล้วก็มีสลัดที่ซื้อจากอีออนเมื่อวานค่ะ
มาม่าก็แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตื่นมาเตรียมตัวแต่งหน้านะคะ ตื่นตีห้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวออกหกโมงเช้าค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเอา obento ไปแพ็คนะคะ แล้วก็เตรียมตัวออกจากบ้านค่ะ
ยูกิครับ
ครับ
จะไปแข่งอยู่แล้ว ยังนั่งเล่น <laughs> ของเล่นอยู่เลย เมื่อวานที่ได้มาเหรอครับลูก
ใช่ครับ
อืม วันนี้สู้ๆไหมครับ
ครับครับ
สู้ๆนะครับ ชนะนะครับ
ครับ外って何？
อิโตะเหรอครับ อิโตะสู้ๆไหมครับ
すすครับ
สู้ๆเหรอครับ
ครับ
ชนะไหมคัตสึเกี่ยว
ชาครับ
ชนะ
ชนะครับ
ชนะเหรอครับ สู้ๆนะครับ เด็กๆ
すครับ
ครับ เตรียมของนะคะ <laughs> โอ้โห อิโตะเตรียมเองเหรอครับ
ครับ
เตรียมเองเหรอครับลูก
ครับ
อืม ไหนลองสะพายกระเป๋าสิ ลองสะพายกระเป๋าสิเสียเต็มเตเออโอ้โห กระเป๋าใหญ่เก่งจังเลย <laughs> สู้ๆนะครับลูก
ครับ
ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวจะสลับกันนั่งรถคนอื่นค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สถานที่แข่งวันนี้อยู่ใกล้ๆกับสถานที่ท่องเที่ยวชมใบไม้แดง ตอนนั้นก็เป็นปลายฤดูแล้ว ก็เลยยังได้เห็นควันหลงของใบไม้เปลี่ยนสีอยู่นิดๆ เวลาได้ไปแข่งต่างเมืองนะคะ ก็ทำให้ได้ชมบรรยากาศสวยๆแบบนี้ค่ะ
着きました。お疲れ様。
そうです。
かっこいいですね。
寒いっす。
うん。ตอนนี้ ตอนนี้รวมตัวกันแล้วนะคะ ยังไม่เริ่มค่ะ ตอนนี้กำลังรออยู่นะคะ หนาวลบหนึ่งองศา
พอมาถึงสนามยังไม่เปิดค่ะ เพราะว่าโค้ชเนี่ยวาง plan มาให้มาถึงก่อน เพื่อที่จะให้เด็กๆได้วิ่ง warm up ร่างกายกันก่อนค่ะ อากาศลบหนึ่งองศานะคะ แต่เด็กๆก็วิ่งกันจนเหงื่อออกท่วมเลยล่ะค่ะ แม้ว่าจะเป็นแค่บาสเกตของทีมเด็กประถมนะคะ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ฝึกกันหนักมากๆเลยค่ะ
じゅうごびょう、じゅうごびょう、そこから。ตอนนี้ได้เวลาอาหารกลางวันนะคะ มาม่าเอาคะน้าผัดกับหอยลายค่ะ รีบทำเมื่อเช้านะคะ แล้วก็ ตอนนี้มานั่งทานกับป๊าป๊าในรถค่ะ ของป๊าป๊าก็อันเมื่อเช้านะคะ <laughs> อยากกินซบะวันนี้แข่งทั้งวันเลยค่ะ เดี๋ยวตอนช่วงบ่ายป๊าป๊ามีเวรไปถ่ายวิดีโอด้วย เชิญครับ
いただきます。
ครับ
うんうん。うまい。
อืม
อร่อยか。
อร่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอทานข้าวก่อนนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปนะคะ มาม่าจะพยายามไม่หายไปนานอีกนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย